เยเมนยิงสกัดบินรบอิสราเอลสิบลำมุ่งโจมตีซานา เตือนซาอุดิอาระเบียเปิดน่านฟ้าให้อิสราเอลถล่มต้องรับผล วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก เดือดพลั่กอีกแล้วนะคะ ที่สมรภูมิทะเลแดง อิสราเอลตั้งเป้าโจมตีเยเมนด้วยรหัสลับ ใช้ชื่อว่า Black Flag หรือธงดำ เอียน ซามีน เสนาธิการกองทัพป้องกันประเทศของอิสราเอล ก็คือ ไอ ดี เอฟ นะคะ Israel Defense Force ออกมาขู่ว่าเยเมนจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษ และสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่านจะเกิดขึ้นในเยเมน ช่วงแรกๆ สื่ออิสราเอลแล้วก็สื่อตะวันตก ต่างโอ้อวดนะคะ ว่าบินรบของอิสราเอลเนี่ย สิบถึงยี่สิบ ลำ ไปทิ้งระเบิดใส่ท่าเรือและแหล่งน้ำมันสำคัญที่จังหวัดอัลฮุไดดะห์ทางตะวันตกของเยเมน แต่สิ่งที่อิสราเอลและผู้สังเกตการทางทหารของตะวันตกคาดไม่ถึงก็คือ เจอเยเมนเผชิญหน้าการรุกรานของอิสราเอลด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่มาแบบรัวๆค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่พลจัตวายยาซารีโฆษกกองทัพเยเมน ประกาศว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศกำลังตอบสนองต่อการรุกรานของไซออน สวนคำโอ้อวดของกองทัพยึดครองอิสราเอล พิสูจน์ว่ายุคแห่งการทิ้งระเบิดเยเมน ยึดครองน่านฟ้าและละเมิดน่านฟ้าเยเมนได้สิ้นสุดลงแล้ว และจะไม่เกิดขึ้นอีก เยเมนเขาบอกอย่างนั้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถล่มเอาตามใจ และแปลกทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมไม่ใช้อากาศยานต่อต้านโจมตี ขีปนาวุธอันนั้นอาจจะ ไม่เหมือนตอนนี้ ก็มีตั้งข้อสังเกตค่ะ ได้มาจากไหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสมรภูมิทะเลแดงณเวลานี้นะคะ หลังจากมีการต่อสู้ระหว่างบินรบของอิสราเอลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของเยเมน ซัดกันครึ่งชั่วโมงนะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเยเมนประสบความสำเร็จค่ะ สามารถบังคับให้เครื่องบินของอิสราเอลต้องหันหัวหนีกลับกระเจิงเลย ดีไม่สอยตกนะ ถือเป็นความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ จะว่าครั้งแรกของเยเมนก็ว่าได้ เกี่ยวกับศักยภาพทางทหารของเยเมนที่ยกระดับขึ้น การเปิดศักราชใหม่ในการเผชิญหน้ากับอิสราเอลและอาจจะสหรัฐอเมริกาด้วยก็ว่าได้ อิสราเอลพยายามแทรกซึมนะคะ พยายามใช้กำลังทหาร เอ่อแทรกซึมเข้ามาผ่านบทบาทชายแดน เชื่อว่าการโจมตีเล็กน้อยจะทำให้เยเมนต้องชูธงขาวยอมแพ้ เพราะว่าไม่มีบินรบมาสู้ อิสราเอลเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าสงคราม เจ็ดแปด ปีระหว่างเยเมนและซาอุดีอาระเบีย คนที่ต้องออกปากขอเจรจาคือซาอุดีและสหรัฐนะคะ ความอึดยากจะสู้กองทัพรองเท้าแตะเยเมนนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่กองทัพรองเท้าแตะแล้ว เพราะติดอาวุธทันสมัยเพียบ ช่วงนั้นสงคราม เจ็ดแปด ปีนะเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างโหดร้ายมาก ระหว่างเจ้าโลกมหาอำนาจสหรัฐบวกกับซาอุดีถล่มเมืองเล็กๆเยเมน เพื่อจะกำจัดคนที่ต่อต้านต้องการให้ยอมจำนน แต่สู้กัน เจ็ดแปด ปีนะคะ กลับสู้ไม่ได้ ไม่ยอมล่าถอย ไม่ยอมจำนน ตายเป็นตาย เหมือนที่ปูตินเคยบอกคนแถวนี้กลัวตายซะที่ไหน ที่สำคัญความเชื่อว่าที่เยเมนนี้คือดินแดนต้นกำเนิดแห่งเอ่อนบีหรือศาสดาทางศาสนาอิสลามของเขา ยิ่งทำให้เขามีความอึดกล้าสู้กล้าเอาชนะสูง สองเดือนก่อนการรุกรานของอิสราเอลครั้งล่าสุดนี้นะคะ จอมพลมาดีอัลมาซาดเขาเป็นหัวหน้าสภาสูงทางการเมืองของเยเมน ยืนยันว่าเครื่องบินของศัตรูอิสราเอลจะกลายเป็นตัวตลกที่เยเมน ยืนยันความพร้อมของเยเมนในการรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศจากศัตรูอิสราเอล ตอนนั้นทุกคนก็ไม่เชื่อว่าจะเอาอะไรมา ไม่มีบินรบ ระบบต่อต้านอากาศยานก็ไม่ได้ทันสมัยล้ำสมัยพอ แต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่าคำพูดของอัลมาซาดนั้นทำได้จริง ไม่ได้โม้ เป็นคำพูดและการกระทำที่ซื่อสัตย์และแข็งแกร่ง หลักฐานที่ยืนยันก็คือ บินรบของอิสราเอลทั้งฝูงต้องหลบหนีและออกจากน่านฟ้าเยเมนในช่วงเริ่มต้นของปฏิบัติการธงดำ สรุปคร่าวๆก็ได้ว่าดอกแรกนี้ปฏิบัติการธงดำธงหักค่ะ นอกจากนี้เยเมนได้ออกคำเตือนต่อซาอุดีอาระเบียนะคะ ว่าการปล่อยให้น่านฟ้าโจมตีเยเมนจะต้องได้รับผลตอบแทน ระยะทางจากอิสราเอลถึงเยเมนนั้นกองบินรบอิสราเอลบินมาถล่มได้ต้องผ่านน่านฟ้าซาอุดิอาระเบียอยู่แล้ว ยากจะปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น ผู้นำอันซารุลลอฮ์เคยเตือนว่าทรัพย์สินของซาอุดิอาระเบียที่ร่วมหุ้นกับสหรัฐจะกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมของเยเมน ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว เพราะว่ายากจะปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น จับตาศึกระหว่างเยเมนซาอุดิอาระเบียจะปะทุอีกหรือไม่ เมื่อการเคลื่อนไหวทางทหารที่ชายแดนในกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเยเมนชุดนี้ยังคงมีอยู่ ชายแดนที่เยเมนฝั่งซาอุดิอาระเบียและฝั่งที่ติดกับ ยู เอ อี ล้วนทำให้เยเมนไม่ไว้วางใจ ประเทศยักษ์ใหญ่เศรษฐีกลุ่มอ่าวทั้งสองนี้เท่าไหร่นัก ข้อสังเกตคือตอนนี้สหรัฐส่งระบบทาร์ดขายให้ซาอุดิอาระเบียทั้งที่แสนจะหวงนะคะ ทั้งแพงแล้วก็ดีที่สุดในสายตาของเขา ออกข่าวว่าจะถอนทหาร แต่ส่งขีปนาวุธร้ายแรงให้อิสราเอลแบบรัวๆ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคม สถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ และขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ